จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณ น้องๆนะครับทุกคน
จ้า
ที่มาในวันนี้ คือตลอดระยะเวลาหนึ่งปี นะครับที่ได้มาร่วมกัน นะครับนิยามคำว่านักพัฒนา นะครับคำว่านักพัฒนาเนี่ยมันจะต่อยอดได้หลายอย่าง ต่อยอดได้หลายแบบ นะครับหนึ่งปีที่กรมการพัฒนาชุมชน นะได้มีการจ้างงาน เยาวชน นะ หรือพี่ๆน้องๆนะครับ ถึงเงินเดือนไม่แพง นะครับแต่ว่าทุกคน ได้มีความรู้ มีประสบการณ์ ที่ทำงาน โดยเฉพาะเป็นการนักพัฒนา ฉะนั้นคำว่านักพัฒนานะครับผมอยากจะฝากน้องๆ ทุกคน ไปต่อยอดให้ได้ นะครับบางท่านที่ออกที่หยุด จากนี้ไปหนึ่งปีนะฮะจากนี้ไป บางคนยังมีงานทำ บางคนไม่มี ฉะนั้นเอาคำว่าต่อยอดคำว่านักพัฒนา ตำบลระดับตำบลไปต่อยอดในชีวิตตนเอง นะครับที่สำคัญคือ รัฐบาลที่จ้างงาน เพื่อแก้ปัญหาการว่างงานในระดับตำบล ฉะนั้นหลังจากนี้ไป ในแปลงทุกแปลง เวลามีจัดกิจกรรม จัดอบรม นะครับผมก็จะเสนอไปที่ พัฒนาชุมชน ก็จะเอาน้องๆที่มีประสบการณ์อยู่นี้แหละมาจ้างงานเป็นจ็อบเป็นจ็อบ ถามว่าทำไมต้องจ้างงาน คือน้องๆที่พัฒนามาทั้งหมดแล้วนะครับ นะครับก็ต้องมาช่วยงาน ในการที่จะเป็นวิทยากร เป็นพิธีกร นะครับเป็นงานงานไป ฉะนั้นน้องๆทุกคนเอาความรู้ที่มีอยู่ให้เก็บไว้ นะครับและต่อยอด ต่อยอดคำว่านักพัฒนานี่แหละ ต่อยอดแบบไหน ต่อยอดเอาความรู้เนี่ยองค์ความรู้ที่มีอยู่ นะครับเสริมไว้ แล้วผมก็จะเชิญมา อาจจะเป็นวิทยากร ช่วยกันแต่ละฐานแต่ละฐานเหมือนที่เราเรียนรู้เหมือนที่เราอบรมมานะครับการที่จะของงบประมาณจากนักพัฒนาตำบล ให้มาช่วยงานเนี่ยมันต้องขอเป็นระบบ ฉะนั้นผมก็จะของบประมาณจากกระทรวง จากอำเภอ ก็จะมาช่วยจ้างงานแบบนี้แต่เป็นครั้งครั้งไป อันนี้สามารถทำของงบประมาณได้ในงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับอันนี้คือหน้าที่เจ้าของแปลงต้องทำ นะครับเนื่องจากเนื่องจากหมดงบประมาณตรงนี้ไป นะครับฉะนั้นให้ทุกคนเนี่ยเก็บองค์ความรู้ที่มีอยู่แล้วต่อยอด นะครับต่อยอดในระหว่างที่ที่หมดสัญญาในหนึ่งปีเนี้ย อะไรที่ทำได้ให้ทำ นะครับอย่าเลือกงานผมบอกแล้วทุกคนเนี่ยอาจจะจบปริญญาตรีหรือจบสาขาอะไรต่างมาเนี่ยอย่าเลือกงาน นะสถานการณ์โควิดเช่นนี้อย่าเลือกงานมีอะไรเราให้ทำ นะหยิบนี้หยิบนั้นมาทำนี่ช่วยนั่นอะไรที่ขาด นะผมก็จะมีการจ้างงานเนี่ยอย่างกิจกรรมเนี่ยอย่างพรุ่งนี้พลืนเนี่ย ผมอาจจะจ้างงานมาเกี่ยวข้าวต่างๆเนี่ยในจุดเนี้ยก็ ก็ท่านใดว่างหรือเป็นงานอย่างอื่นงานพวก ออนไลน์ต่างๆในจุดนี้ผมผมก็จะช่วย นะในจุดนี้จะได้มีมีงานทำในท่านท่านใดมีงานบ้างที่จะต่อจากนี้ไป มีไหมฮะ ที่มีงานต่อมีสอบบรรจุมีอะไรได้ไหมมีใคร ต่อยอดงานได้บ้าง ยังไม่มีใช่ไหมฮะ อ่านั่นแหละฮะเหมือนเหมือนที่ผมบอกว่าถ้ายังไม่มี นะผมก็จะเสนอ ไปยังกระทรวงต่างๆที่จะได้ต่อยอดจะได้มีงานทำต่อ ในจุดนี้แต่มันจะเป็นงานจ๊อบๆไปเนื่องจาก งบประมาณหมด นะครับงบประมาณหมด เหมือนที่ผมบอกครับเก็บความรู้ที่มีอยู่จะได้มาต่อยอดนะครับก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนที่มาร่วมกันนะครับในตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นกิจกรรมของเรา นะครับการทำงานก็มีอุปสรรคบ้าง ไม่มากก็น้อย นะครับมีถูกใจบ้างมีผิดใจกันบ้างนะครับแต่ให้เรารักกัน มีอะไรก็ช่วยกันแต่ละตำบลช่วยกันใครมีงานอะไรก็หยิบยื่นช่วยกันนั่นคือหน้าที่เรา เราต้องรักกันนะครับถึงเราจะอยู่แค่ ปีหนึ่งระยะสั้นๆนะครับเก็บความรู้สึกดีๆแล้วก็ พยายามประคับประคองช่วยกันไปทั้งทั้งอำเภอ เชื่อมโยงเครือข่ายกันให้ได้ นะครับก็ต้องขอบคุณน้องๆพี่ๆทุกคน นะครับให้ทุกคนประสบแต่ ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานนะครับดูแลครอบครัวในหน้าที่การงานอย่าเจ็บอย่าจน นะครับอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครและ ให้ทุกคนถูกหวยร่ำรวยทุกคนขอบคุณมากครับ
นพตกันทรารมใส่รหัสขอบคุณสามสองหนึ่ง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเยี่ยมเยี่ยม